น้ำโค้กไม่โชกช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เถ้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ ยกตั้งบนไฟ แยงลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไฟ อีกไม่นานเท่าไร มันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง ลุง
เออ
อย่าสูบมวนนี่
เด็กนี่กูตบปากขาด ตัวเจ้าอิดหัดสูบยา
ไม่อยาก คือจับเล่น ตัวที่
กูไม่อาย
ลาบกู
หันใจตาแดงแปรบ
เมาดาดอง
กินเหล้าสูบยาไม่ดีรู้ไหม คนกินเหล้าสูบยานั้นอายุสั้น
เคยว่า เห็นพ่อเฒ่าผมอยู่เป็น 100 ปีแล้ว
พ่อเฒ่ามึงกินเหล้าสูบยา
พ่อเฒ่าผมแกไม่เสือกเรื่องเด็ก แกก็เลยไม่ตายโหงหายเลย <laughs> นอนต่อยเนอะ
แหม เด็กนี่ บ้า มาทำไรอยู่ห้องอาหารน่ะ
นุ้ยมาเฝ้าแม่
แม่ทำไรอ่ะ
แม่เป็นกะหรี่
ฮะ ใช่ก็
แม่เป็นกะหรี่ ที่น้องมาพูดที่ต้องให้แม่ปุ๊บ
ที่เท่าไร
ไม่รู้แม่เอาแต่ไหน เดี๋ยวก็ไหนหน้าก็หน้าร้อยนะ นะ
เอา ใช่เลย 500 ไปพาแม่มานะ แต่แม่มึงสวยไหมหรอ
แหละกูนะ
อ้าว หน้าไม่ป้านกูอะ มึงเอากันไหมจริงแม่มัน เอาตัวเนอะ เอาละ เอาละ
เดี๋ยวเปรตไอ้ไร
ไม่เอานะ ถ้าไม่สวยลุงไม่เอานะ เอาต้องสวยๆ
ไม่สวยพรือ แม่เราเคยเป็นกะหรี่หาดใหญ่รู้
เป็นกะหรี่หาดใหญ่สวยอยู่แล้ว ก็คัดอย่างดี
แม่เราเคยเป็นกะหรี่หาดใหญ่ตั้ง 50 ปี
โอ้ อายุจะได้แล้วกันแล้ว
ถึงมาเป็นอยู่พัทลุง 20 ปีแล้ว
โอ้ 70 ตายโหงได้แล้วกูว่า
ลุง
เออ
ถ้าแม่ไม่ว่างวันนี้นะ เอายาแทนได้ไหม
ฮะ เป็นกันเนอะยา
เออ กะหรี่คลาสสิก
ใช่
โบราณเลย ปู่แต่งไว้แค่โดยนะพอเลย
เอาแม่ยาไม่เอา ไปพามา
ถึงคราวเดียวนะ
เออ
เออ เดี๋ยวมา เดี๋ยวว่า เดี๋ยวเชิญอย่าจำยำยามัน แม่ผมมีเกิดน้องอยู่
อ๋อ ท้อง
เออ
กี่เดือนแล้ว
9 เดือนกว่าแล้ว
จริง ใช่ มึงว่ามันอีเกิดใช่ใกล้กูไหมมึงว่า ผมไม่รู้ แต่ถามดีๆ ไป 9 เดือนแล้ว เออ ไอ้น้องหญิงชาย ไม่รู้ เจ้าเดี๋ยวมา เจ้าแล้ว เดี๋ยวแมวกินหมด อ๋อ ไกลใบ
นี่ฟ้าชายเมืองไหนล่ะเปียก
พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม
อย่าเปรตหละ กูตีไปออกปากเกล็ดเนี่ย มาไหนเธออะ มาแหลงไม่น่าก็ตามนะ วันนี้เธอมาแต่ไหน
ไม่รู้
อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่ชื่อไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่าน พ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว้าว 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 ชี้ทำเคย ตามมึงชี้เหรอ
มาตามมึงนั่นแหละ ชื่อไรอะ
ชื่อแข้ง
อ๋อ นายแข้ง วับ ก้านปรือวับ นายแข้งนะ
วับ
แน่ รู้ไว้ไปปะนั้น แต่มาไซอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่ไหนอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่ไหน
อยู่ไอ้เริน
โอ้โห นี่มากับใคร
แวว แวว ผมมาชวนหนูเชียว มา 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 เร็ว แวว มาชวน
มาชวน
วับ
ลูกใคร
ลูกพ่อนะ
ลูกพ่อ เอ๊ะ แล้วแม่มีไหมอะ
ฮะ
แม่เธอมีไหม
เฮ้ย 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 พ่อว่ามี
อ๋อ อยู่ไหนอะแม่